สวัสดีครับ ปีนี้ลอยกระทงที่ไหนกันครับ ใครสะดวกมาลอยกระทงที่วัดท่าเกวียนเชิญได้นะครับ คืนวันที่ 27 นะครับ บรรยากาศวัดท่าเกวียนนะครับ ตำบลคลองข่อย อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดกำลังพัฒนานะครับ วัดท่าเกวียนสมัยเมื่อก่อนเดินทางทางเรือนะครับ มีพื้นที่ติดคลองพระอุดมนะครับ ออกไปปากเกร็ดได้นะครับ ต่อมาก็มีถนนตัดผ่านก็ใช้ถนนนะครับ เป็นทางหน้าวัดแทนนะครับ เมื่อก่อนนี้มีท่าน้ำนะครับ เป็นท่าเรือที่เป็นทางสัญจรนะครับ ได้เป็นทางหน้านะครับ แต่ตอนนี้ทางเรือได้เป็นข้างหลังไปแล้วนะครับ ตรงถนนนี่ก็เป็นทางหน้าวัดไปแล้วนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ ลอยกระทงปีนี้เจอกันเลยนะครับ ที่วัดท่าเกวียนนะครับ กราบขอพรองค์หลวงพ่อดำในโบสถ์นะครับ และหลวงปู่หลุยนะครับ อดีตเจ้าอาวาสนะครับ บูชาสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ กราบขอพรองค์หลวงพ่อดำครับ กราบสาธุ สาธุ สาธุ เหมียวเหมียวครับเหมียวเหมียวเฝ้าโบสถ์นี่ดูหน้าตาเขาครับ ขอดูหน้าตาหน่อย แล้วเมีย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 ว เหมียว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 ออกกล้องหน่อย ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นล่ะน่ะดูที่น่ะ หน้าตาน่ารักเชียวครับแบ่งเป็นครึ่งเลย เหมียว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  กราบสาธุสาธุสาธุครับเดี๋ยวไปดูบริเวณด้านนอกนะครับ วัดท่าเกวียนนะครับก็มีโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนวัดท่าเกวียนนะครับ โรงเรียนวัดท่าเกวียนศึกษาประชาสรรค์นะครับ น้องแป้งก็เรียนที่นี่นะครับจบม.3 ไปแล้วไปต่อพาณิชย์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือน้องดอมกับน้องเบิ้มนะครับที่ยังเรียนอยู่ น้องดอมอยู่ป.5 น้องเบิ้มนะครับอยู่ป.3 นะครับเบิ้มเบิ้มอยู่ป.3 น้องดอมอยู่ป.5 นะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับผู้ปกครองก็มาส่งนักเรียนนะครับ ขนมถ้วยไก่ย่างนะครับ และน้ำชงนะครับ กาแฟเย็น น้องหมานะครับน้องหมา ให้กินไก่ย่างเป็นประจำนะครับ อันนี้ตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็ก นี่ดำ วันที่ 27 เจอกันนะครับลอยกระทงนะครับปีนี้ครับ ใจเย็นๆครับพี่ โปรดอยู่ในความสงบโอ้โหโอ้โหเปิดหมดแล้วเนี่ย มา ใจเย็นๆใจเย็นๆ เปิดเปิดเปิด แดงแดง บรรยากาศวัดท่าเกวียนตอนเช้าก็ประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็เตรียมเข้าแถวกันนะครับ วันนี้มีประกวดนะครับ นางนพมาศนะครับ หรือว่าถือกระทงนะครับ นี่แต่งตัวมาอย่างสวยเลยครับ ปีนี้ลอยกระทงนะครับ มาเจอกันได้นะครับ คืนวันที่ 27 นะครับ ไปให้อาหารปลากันครับ เตรียมจัดสถานที่ไว้ลอยกระทงนะครับ ปีนี้ไม่มีใครไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็เชิญมาเที่ยวที่วัดท่าเกวียนกันนะครับลอยกระทงนะครับ ลอยกระทงปีนี้มาเที่ยววัดท่าเกวียนกันนะครับ ทางวัดก็เตรียมนะครับ เดี๋ยวเตรียมกระทง ไว้รอนะครับ ไม่ต้องเตรียมมานะครับ มาหาซื้อทำบุญที่วัดได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ